เพื่อนๆคะ หลังนี้ยังว่างโซนสันทรายแบบบ้าน New Muji มาพร้อมกับ built-in และผ้าม่านทั้งหลัง และยังไม่พอตกแต่งสวนให้แบบจัดเต็มไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมู QDHouse นะคะ วันนี้หมูจะพามารีวิวบ้านหลังนี้เลยนะคะ รหัสแป้ง SEN หนึ่งห้า ศูนย์สามสี่ ค่ะ เป็นแบบ New Muji นะคะ จะ New Muji ยังไง คือทุกทีนะคะที่เราทำบ้านแบบ มูจิ นะคะ ห้องครัวของเรานะคะจะเป็นแบบ Open Plan นะคะ แต่ว่า New Muji นี้เราจะแบ่งห้องครัวออกเป็นสัดส่วนนะคะ หลังนี้นะคะที่ดิน ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเออฟังก์ชันสัดส่วนเป็นยังไง แล้วก็เราให้อะไรภายในบ้านบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะ บริเวณโรงรถนะคะ ก็จะให้พื้นโรงจอดนะคะ เป็นแบบทรายล้างเนาะ สลับสีกันเป็นสีเข้มนะคะ คืออันนี้เขามีเส้นไกด์ไลน์มาให้แล้วนะคะ ว่าแบบเออเราถอยจอดตรงนี้ตรงไหมหรืออะไรเงี้ย อะไรงี้ไหมนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกนะคะในการถอยเข้าจอดมากยิ่งขึ้นนะคะ โรงจอดรถของเรานะคะ ก็จอดได้สองคันเนาะ แล้วก็ความสูงนะคะ ก็ประมาณ สาม เมตรเนาะ รถที่สูงขนาดไหนก็สามารถจอดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่สวนข้างๆนะคะ ที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเนาะว่าจะตกแต่งสวนให้อ่าว่าสวยขนาดไหน ถือว่าแบบว่าสวยมากเลยนะคะสำหรับขนาดสวนประมาณนี้นะคะ แล้วก็จัดตกแต่งมาให้ได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้เราก็มีสแตมป์คอนกรีตนะคะ ที่เดินระหว่างสวนนะคะอ่าแล้วก็ไฮไลท์ของเรานะคะ นี่ต้นสนฉัตรนะคะ ที่ตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะ เข้ากับบ้านมินิมอลมากๆเลยนะคะ แล้วก็สูงด้วย โอ้โห ต้นนี้นี่คือสูงแทบจะถึงชายคาบ้านเลยนะคะ ประมาณ สาม เมตรเนาะ อ่ะ ไปดูพื้นที่ข้างๆนะคะบริเวณริมรั้วนะคะ ถ้าใครอยากปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักสวนครัว หรือว่าใครที่แบบอยากได้แบบเข้ากับ feel minimal หน่อยๆนะคะ ก็จะเป็นต้นสนหอมนะคะ ต้นคริสติน่า หรือว่าเป็นต้นพุทธสุภโชคก็ได้นะคะ หรือว่าใครง่ายๆไม่ต้องแบบหาอะไรมากก็ใส่เกาหลีก็ถือว่า normal นะคะ ตอบโจทย์เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอันนี้นะคะ ถังเก็บน้ำ สองพัน ลิตรนะคะ แล้วก็พร้อมกับปั๊มฮิตาชินะคะ เราก็ให้มากับบ้านหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในตัวบ้านเนาะว่าฟังก์ชันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนจะเข้าในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ที่หมูรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาทำโซน ตรงนี้นะคะ วางไว้สำหรับจะให้วางสำหรับตู้วางรองเท้า หรือว่าเป็นที่นั่งวางนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่จะแบบ เออ นั่งตรงนี้แล้วก็ถอดรองเท้าก่อนเดินเข้าบ้านนี้ก็สามารถทำได้นะคะ คือเขาคิดเผื่อไว้แล้วเนาะว่าจะแบบเออวางตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านเนาะ โอ้โห เข้ามาในห้องนะคะ เราก็จะเจอโถง living นะคะ ที่จะเป็นโซนแรกด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ถ้าใครนะคะชอบแบบรับแสงเยอะๆนะคะ เราก็เปิดผ้าม่านโปร่งตรงนี้ได้นะคะอ่าเดี๋ยวหมูจะเปิดให้ดูเนาะ นี่จะสังเกตได้ว่านะคะผ้าม่านนะคะเราให้ทั้งหลังเลยนะคะสำหรับหลังนี้เนาะอ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุด built-in นะคะ วางทีวีด้านนี้นะคะ จะเป็นจุดปลั๊กแล้วก็จุดสายเคเบิลทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ทำเป็น built-in ให้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นออกแนวสไตล์ มินิมอลมูจินะคะ ที่จะมีความเป็นลายไม้นะคะ สลับกับพื้นผิวสีขาวนะคะทำให้ดูแบบว่าเออสีขาวรับกับไม้นะคะ ดูแบบสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูมินิมอลมูจิมากขึ้นนะคะ ของนะคะเราก็นี่ให้แบบ ที่วางเป็นชั้นวางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแบบจุๆเลยเนาะตรงนี้ก็เป็นกระจกใสนะคะ สามารถแบบวางเป็นกรอบรูปรูปครอบครัว หรือเป็นแบบตัว figure art toy อะไรเงี้ยโชว์ตรงนี้ได้นะคะ อ่าข้างล่างนะคะ ก็ยังมีลิ้นชักอีกนะคะ นี่เดี๋ยวหมูเปิดให้ดูนะคะ อ่า คือถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับ ในการใช้งานเนาะสำหรับคนของเยอะอะไรเงี้ยของจุกจุกจิกจิกเราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นแบบ soft close ด้วยนะคะ อ่านี่ โอเค ในจุด living ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดวางทีวีเนาะแล้วก็ตรงด้านนี้นะคะก็วางโซฟาเราจะวางเป็น โซฟา bed ก็ได้ หรือว่าเป็นโซฟาตัว L ก็ได้นะคะ หรือว่าตัว I แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ที่แบบสไตล์แบบไหนเนาะ ตรงนี้รู้สึกว่าชอบมากเลยนะคะ ตรงนี้เนาะเขาทำเป็น เคาน์เตอร์ครัวด้านในนะคะ ทุกที่ปกตินะคะ เราจะเป็น ห้องครัวจะอยู่ด้านในเป็นแบบ Open Plan เป็นครัวตัว L แบบนี้เดี๋ยวให้พี่เจมส์ขึ้น Insert ให้นะคะ ก็จะมี hood มีควันอะไรเนี้ย เราเป็นแบบ New Muji เป็นแบบใหม่นะคะ เราก็ตัดนี่ เอาแค่เคาน์เตอร์ครัวด้านในที่เอาไว้เป็นบาร์กาแฟ หรือว่าใครที่จะเป็นจุดล้างแก้วก็สามารถล้างแก้วตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีห้องครัวแยกไปด้านหลังนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวหมู present ตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เขาก็มาพร้อมกับ sink หนึ่งหลุมหนึ่งพักนะคะ แล้วก็มีนี่ ที่ใส่ของแบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะ แถมไม่พอนะคะ จุด built-in อันนี้นะคะ เราก็ทำมาไว้ให้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบเออของเยอะนะคะ หรือแบบทำอาหารพวกเครื่องครัวสต็อกของ เราก็สามารถสต็อกได้ตรงนี้นะคะ เพราะเพราะว่าเราให้มาเยอะมากๆ ดู โอ้โห นี่ หรือว่าใครที่แบบเอ้ยไม่เอาไม่สต็อกของตรงนี้ อยากจะทำเป็นแบบเออจุดวางแบบ พวกแก้วจานชามที่เข้าเซตกันเป็นแบบนักสะสมอะไรเงี้ย ก็สามารถวางได้นะคะอ่ะไปต่อกันที่ห้องครัวเนาะที่เราบอกว่า New Muji เป็นแบบครัวแยกนะคะ ในส่วนของ New Muji ที่มีห้องครัวอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เราให้เคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้เลย มาพร้อมกับซิงค์สองหลุมหนึ่งพักนะคะ แล้วก็มีโอ้โห ตู้แขวนนะคะ บานใหญ่อย่างนี้เลยเนาะเอาไว้เก็บจานชามนะคะ นี่ อันนี้เราก็ใช้วัสดุเกรดดีนะคะ แข็งแรงมากๆเลยเนาะอ่ะตรงนี้นะคะเคาน์เตอร์ซิงค์อ่าแล้วก็ยังมี hood ดูดควันพร้อมกับเตาค่ะเฮเฟเล่นะคะนี่ อันนี้ก็ใส่ของได้นะคะ จุใจก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีครอบครัวขนาดเริ่มต้นเนาะบ้านหลังนี้ ครัวประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเหมาะสมแล้วนะคะอ่ะตรงนี้เราก็ยังทำกิมมิคเล็กๆเนาะอ่าเผื่อแบบเอ้ย มาช่วยยกจานหน่อยอะไรประมาณนี้อ่าก็สามารถทำตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดปลั๊กนะคะที่สามารถวางตู้เย็นได้ด้านนี้นะคะ ประมาณ สิบสี่ คิวก็ขนาดก็ประมาณ เก้าสิบ เซนตรงนี้ก็สามารถวางได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกโซนซักล้างกันเลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณโซนซักล้างนะคะ ที่เราทำให้ก็คือปูกระเบื้อง เป็นเต็มโซนเลยนะคะ แล้วก็มีระแนงฝ้าระแนงนะคะ คือเราทำให้เต็มพื้นที่เลยเนาะ ตรงนี้คือยาวสุดตัวบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดวางเครื่องซักผ้านะคะ เราก็จะมีทั้งปลั๊กนะคะ น้ำดีแล้วก็น้ำทิ้งตรงด้านนี้นะคะ ถือว่าครบมากๆเลยแล้วก็ตอบโจทย์เนาะคือเพื่อนๆก็แทบจะไม่ต้องเติมอะไรอีกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันเลยค่ะ หลังนี้นะคะห้องนอน master นะคะจะอยู่ในฟากนี้เนาะแล้วห้องนอนที่สองที่สามนะคะก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master กันก่อนนะคะ อ่า เดินเข้ามานะคะโอ้โห คือถือว่าห้องกว้างมากๆเลยนะคะแล้วก็มีผ้าม่านคือผ้าม่านสีสวยมากคือเข้ากับตัวบ้านมากๆเลยนะคะขนาดของห้องนอนนะคะ สามจุดแปดคูณสามจุดห้า เมตรนะคะสามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้ตรงนี้นะคะอันนี้เรามีจุดปลั๊กหัวเตียงให้ด้วยนะคะถ้าใครชอบแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่งนะคะคือนี่ เราทำ built-in นะคะตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ เป็นแบบสีขาวนะคะหลังนี้เนาะอ่า ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะถ้าห้องนี้นอนกันสองคนตู้ขนาดแบบนี้ก็คือใส่เสื้อผ้าเพียงพอมากเลยนะคะในส่วนด้านนี้นะคะโอ้โห ให้กระจกแต่งหน้ามานะคะแล้วก็มีจุดปลั๊กโอ้มีไฟ อันนี้ก็จะเป็นไฟ ในตู้เสื้อผ้านะคะนี่แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบ soft close เหมือนกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบแบบบ้านมูจิไม่ต้องแบบตกแต่งแล้วมีพร้อม built-in นะคะหลังนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะนี่อีกหนึ่งจุดนะคะ ผ้าม่านด้านนี้นะคะ built-in เราวางตรงนี้เนาะอ่ะเวลาเราปิดผ้าม่านตรงเนี้ย คือผ้าม่านเราแบบไม่ชนกับตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็ โฟมากเลยค่ะตรงนี้ถือว่าคิดไว้แล้วดีมากๆเลยนะคะ ไปดูกันในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำในห้อง master นะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะก็ให้สุขภัณฑ์นะคะ American Standard เนาะกระจกเงาบานใหญ่แบบนี้เลยโอ้โหใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีกระจก temper นะคะกั้นโซนเปียกโซนแห้งเนาะตรงเนี้ยเราก็ทำพื้นต่างระดับนะคะอันนี้ก็ลดระดับลงมานิดนึงนะคะสำหรับการอาบน้ำเนาะอันนี้แถม rain shower นะคะในห้องน้ำ master นะคะนี่แบบนี้เลยแล้วก็มีจุด service เครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะคะเราสามารถติดตั้งได้เลยตรงนี้นะคะ ถือว่าครบมากๆเลยอ่ะคือแทบจะแบบ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่แล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์อีกเล็กๆน้อยๆสามารถอยู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนฟากนู้นนะคะห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ ในส่วนของฟากนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะคะซึ่งจะมีห้องน้ำที่สองที่จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะใครที่จะทำเป็นห้องเอ่อรับรองแขกห้องนอนพ่อแม่หรือห้องนอนลูกๆคือห้องน้ำตรงเนี้ยก็คือสามารถเดินเข้าได้โดยที่แบบสะดวกแล้วก็ใกล้มากๆเลยนะคะไปดูกันที่ห้องนอนที่สองกันก่อนเนาะที่อยู่ฝั่งข้างหน้านะคะ อ่า ห้องนอนที่สองนะคะก็จะได้วิวแบบ garden view เนาะตอนเช้านี้ก็จะเห็นต้นไม้ take view ตอนเช้านะคะ ขนาดของห้องนอนที่สองนะคะมีขนาด สามจุดเจ็ดคูณสามจุดห้า เมตรนะคะอ่ะประมาณนี้เลยดูกลางมือถือว่าแบบไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็พอดีนะคะวางเตียงห้าฟุตแล้วก็พร้อมกับตู้ โต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้กับห้องน้ำที่สองด้วยอ่ะเดินมาเพียงไม่กี่ก้าวคุณก็ถึงห้องน้ำแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวแวะห้องน้ำเลยเนาะ <laughs> จะได้ใกล้ๆนะคะห้องน้ำที่สองนะคะก็จะฟังก์ชันเหมือนกันเลยก็เป็นสุขภัณฑ์ American Standard นะคะกระจกเงาเนาะอันนี้เขาก็ทำตรงนี้ให้มาเหมือนกันเป็นที่วางของวางแชมพูวางสบู่อะไรเงี้ยแปรงฟันสามารถวางตรงนี้ได้นะคะมีพื้นที่ให้แต่ว่าห้องนี้เราจะไม่มี rain shower นะคะถ้าใครอยากติดก็สามารถติดได้หรือว่าใช้แค่ฝักบัวก็ตอนนี้ก็เพียงพอนะคะสำหรับ การใช้งานเนาะถือว่าไม่ได้แย่นะคะไปดูในส่วนของห้องนอนที่สามนะคะที่อยู่ ส่วนของด้านหลังบ้านนะคะ โอ้โหถือว่าขนาดก็คือพอดิบพอดีพอเหมาะนะคะใครจะทำเป็นห้องนอนลูกๆห้องนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าใครนะคะจะไปทำเป็นห้องไลฟ์สดหรือว่าเป็น work from home อยู่ห้องนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะขนาดห้องนะคะขนาด สองจุดเจ็ดคูณสามจุดห้า เมตรนะคะอ่าเขาก็ให้ผ้าม่านมาแบบนี้เลยนะคะคือที่หมูเห็นมาห้องเนี้ย ที่ลูกค้าหมูนะคะคือเขาทำเป็นห้องแมวให้แมวอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ทำเป็น กรงแมวข้างนอกเนาะโดยการที่ ทำกระจกเจาะกระจกที่เป็นช่องให้แมวเดินเข้าเดินออกตรงนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นลูกกรงให้น้องแมวออกไปเทควิวดูนกยามเช้าอ่าถือว่าเป็นแบบไอเดียหนึ่งที่แบบเออเจอจริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วแมวก็น่ารักมากเหมือนกันนะคะใครที่มีน้องแมวก็หรือว่าจะทำห้องนี้เป็นห้องแมวก็ได้นะคะะเดี๋ยวเราไปสรุปกันตัวบ้านนะคะด้านหน้าบ้านเนาะโอเคค่ะ สรุปเลยนะคะ หลังนี้ที่ดิน ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถนะคะ เป็นแบบมูจิใหม่นะคะ New Muji นะคะ เดี๋ยวหมูจะขออ่านเลยนะคะ ว่าแบบว่า เออ ของแถมที่เราให้นะคะ ก็จะเป็น มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวคิดก่อนหลังนี้นี่คือเยอะมากๆเลยนะคะ หลังนี้รหัสแป้ง เอส อี เอ็น หนึ่งห้า ศูนย์สามสี่ นะคะ ตรงนี้นะคะ เซนเนเจอร์ สิบห้า อยู่ใกล้กับตลาดปลาเหมือดนะคะ ทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดนี้นี่คือถือว่าครบครันมากๆเลยค่ะ ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็โรงเรียนนะคะ มีทั้งโรงเรียนเอกชนนะคะ โรงเรียนรัฐบาลเนาะที่อยู่ละแวกนี้นะคะ คือบอกได้เลยว่าเยอะมากนะคะ ถ้าใครจะเอาลูกเอาหลานมาเรียนแถวนี้นะคะ โซนสันทรายก็มีโรงเรียนและมหาวิทยาลัยรองรับค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะว่าเออบ้านราคาแบบ ราคาเท่าไหร่ โอ้โห จัดเต็มขนาดนี้พร้อมกับ built-in ต้องแพงแน่ๆเลยนะคะ ราคาหลังนี้นะคะ สองล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากนัดชมนะคะ หลังนี้นะคะ โทรหาหมูได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมโทรหาหมูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครๆบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครๆบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก คิว ดี เฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช